คาถาเงินล้าน นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสา วิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะพุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทะโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ